สวัสดีครับ วันนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีล้างกลอยนะครับ หลังจากที่เรา แช่เกลือไว้2 คืนครับ เราก็จะมาตักใส่ในถุงเขียวครับ
คนอย่างน้ำ
ว่านก็ได้7 ขวด เอามาอีกเชื่อว่าจะมาหายไป
นี่แต่
ไปเบิ่งกันว่า ไปเบิ่งมาป้าแล้วก็ยังจักต้นตายบ่ได้ ไปเบิ่งจะได้ปลูกใหม่
เอาไปคนอย่างน้ำ
ปลูกไว้แต่แรก มันแห้งตาย
เอาไปใส่เงาข้าวเนี่ยด้วย
โอ้ยยายแต่มากเลยเนาะ
ไปโรงพยาบาล
ไป ตัวห้ามหยุดก่อนก็ได้ วิธีล้างกลอยนะครับเราก็จะขนมาล้างอยู่อ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำครับ เพราะว่าน้ำประปามันไหลช้าครับ มันนานแล้วครับ วิธีล้างกลอยนะครับเราก็จะ ล้างตอนเช้ากับตอนแลงนะครับล้างทุกมื้อทุกมื้อครับ จนกว่ากลอยจะจืดครับก็ประมาณ 4 มื้อ 5 มื้อก็ได้ครับ ปีนี้ก็ถือว่าน้ำก็บ่หลายครับ ฝนบ่ดีครับปีนี้ครับ พอดีล้างครับบ่อันตรายครับปีนี้ครับ
บ่นี่ดอกกระสูบขึ้นอยู่บ่เศร้าเนาะ
เฮาบ่ได้เป็นเพื่อนก็ต้องโต หมอนี่โพดลงยามนั้นเฮาบ่เห็นจักเทื่อ
ไม่เลยจะมาติดตามข่อยเนาะ
เอาแล้ว
ข่อยดังก็ดอ
จังว่าแล้วเฮาเห็นแต่หมอนี่นี่ แต่ว่าเฮาบ่เห็น
ข่อยคนดังเด้อข่อยนะ ครับกำลังจะแล้วครับ มาล้างกลอยครับ นี่แหละ
ปหนึ่งปสอง
เครื่อง โอ้ย เปียกเบิดเลย ตอนนั้นมันเข้าน้ำ ใส่น้ำมาจ่อย บ่ล้างเลย ถ้าล้มก็บ่ได้ซักเลย พวกมันไปถ่ายมาแล่นเปล่า โทรศัพท์ไปแล่นไปเอาเมา
พอกลับมาฮอดวัด เฮาก็เอาลงแช่ไว้ในโอ่ง พอยามมื้อแลงเฮาก็มาล้างน้ำประปาครับ ก็จะเฮ็ดไปซ้ำไปซ้ำมาทุกมื้อทุกมื้อครับ ประมาณ 5 มื้อครับ ก่อนกลับบ้านก็จะพามาเบิ่งน้ำตกครับ ปีนี้ก็ฝนบ่แฮงครับ น้ำบ่หลายครับ
ตอนมันมือน่ะเนาะ ตามแท้มันก็ได้ว่าตัว
แล้วตอนนั้นเป็นถ้ำ ถ้ำใหญ่อยู่บ่ครับ ต้นบ่ เดี๋ยวยอดอยู่ บ้านนี้มันน้ำมันท่วมสูงบ่บัด
เวลาที่กลอยจืดแล้วนะครับ เราก็จะเอาใส่กระสอบครับ วางไว้เทิงแคร่ไม้ครับ ถ้าเอาไปนึ่งครับ